สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการฟังเพลงใน YouTube นะครับ ซึ่งการฟังเพลงใน YouTube บางทีมันจะมีโฆษณากวนใจนะครับ ต่อไปนี้โฆษณาเหล่านี้จะไม่กวนใจเราอีกต่อไปนะครับ มาดูวิธีและขั้นตอนการทำเลย ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่หน้าของ YouTube ปกตินะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเพลงที่เราต้องการจะฟังนะครับ เป็นเพลงไหนก็ได้นะครับ สังเกตว่าจะมีโฆษณาขึ้นมากวนใจนะครับ บางทีเราแค่ฟังไปหนึ่งเพลงก็มีโฆษณาเด้งขึ้นมาอีก ซึ่งเราต้องมากดข้ามอยู่เรื่อยๆนะครับ ยิ่งเป็นรวมเพลงแล้วโฆษณาจะยิ่งเยอะนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับ ก็เริ่มจากที่เราจะเลือกเพลงใน YouTube ก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าแชร์นะครับ ซึ่งมีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดแชร์ไปแล้วครับ ให้ไปที่ LINE นะครับ แล้วก็เลือกแชร์ไปที่ใครก็ได้นะครับ ที่เรารู้จักนะครับ หรือที่เราสนิทนะครับ มันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้ผมกดไปที่ แล้วก็ให้เรากดแล้วก็กดคำว่าแชร์นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ นี่สังเกตที่ผมใช้ฟังอยู่นะครับ ผมก็จะกดแชร์มาแบบนี้ก่อนครับ หลังจากนั้นก็ให้เรากดตัวเล่นนี้นะครับ ที่รูปตรงนี้ จากนั้นก็เล่นได้ปกตินะครับ โฆษณาก็จะไม่มากวนใจเราอีกต่อไปนะครับ เราสามารถฟังยาวๆได้เลยนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าจะไม่มีโฆษณา ยิ่งบางเพลงบางคลิปแล้วโฆษณานี่โคตรเยอะเลยนะครับ ซึ่งเราเวลาเราทำงานเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งกดข้ามเลยครับ บางทีเราก็เลิกฟังไปด้วยซ้ำแต่วิธีนี้ได้ผล1,000,000%นะครับ ซึ่งผมใช้ฟังมาโดยตลอด นี่ครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ